จังหวัดพะเยามีพื้นที่ทำการเกษตรทั้งหมดจำนวน 1,358,347 ไร่ และมีแหล่งกักเก็บน้ำอยู่ในหลายพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นกว๊านพะเยา อ่างเก็บน้ำแม่ต๋ำ อ่างเก็บน้ำแม่ปืม ซึ่งเป็นแหล่งกักเก็บน้ำหลักที่เกษตรกรใช้ในการทำการเกษตร
แต่ละปีมันจะเหมือนกันนะครับ ปีนี้มันจะแล้งขนาดนั้น เพราะน้ำตอนนี้น้ำในบ่อน้ำมันก็บ่ค่อยมีแห้งแล้งกัน ห้องแล้งห้วยห้องแล้งกันน้ำ ก็ขุดลอกแต่ละปีก็ขุดกัน แต่ปีนี้มันแห้งแล้งเลยว่า คนในมีเคียงจักเคียงอย่างไปสูบน้ำสูบไหนสูบได้ก็สูบไป ถ้าสูบไปได้ก็จอดไว้ก่อนรอฝนฟ้าอย่างเดียว
จากปัญหาที่เกิดขึ้น ส่วนหนึ่งก็มาจากการที่จังหวัดพะเยา นั้นมีอ่างเก็บน้ำที่ไม่เพียงพอต่อการทำการเกษตร ทำให้ชาวบ้านได้รับผลกระทบจากความแห้งแล้ง ถ้าเทียบจากเดือนกรกฎาคม 2555 กับเดือนกรกฎาคม 2556 ปรากฏว่าเดือนกรกฎาในปีนี้ปริมาณน้ำจะอยู่ที่ประมาณ 54% จากปริมาณน้ำทั้งหมด แต่เมื่อปี 2555 จะมีอยู่ 65-70% จึงมีปริมาณลดลงถึง 10% เนื่องจากในปีนี้เกิดฝนตกทิ้งช่วง ทำให้เกษตรกรได้รับความเดือดร้อนจากความแห้งแล้ง และทำให้ต้องเลื่อนการทำนาออกไปอีก 1-2 เดือน
ในเขตของชลประทานจะไม่ได้รับผลกระทบ นะครับในเขตชลประทานเพราะเรามีอ่างเก็บน้ำต่างๆเนี่ย เช่นอ่างเก็บน้ำแม่ปืมก็จะดูแลพื้นที่อยู่ 40,000 กว่าไร่ อ่างเก็บน้ำแม่ต๋ำก็ดูแลของ 40,000 กว่าไร่ก็ถ้าอยู่อันไหนที่อยู่ในเขตพื้นที่ชลประทานก็จะไม่ได้รับผลกระทบนะครับแต่ว่าอันไหนที่อยู่นอกเขตนะครับก็จะ มันต้องอาศัยคือ น้ำฝนอย่างเดียว
ดังนั้นทางกรมชลประทานจึงได้มีแผนเร่งด่วนที่จะช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากความแห้งแล้งในครั้งนี้
หนึ่งเราเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการจัดการ ให้กลุ่มเขาเข้ามามีส่วนร่วมนะครับก็มีการ ติดตามน้ำอย่างใกล้ชิด มีการติดตามในเรื่องของคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยา เตรียมเครื่องสูบน้ำไว้สำรองสำหรับว่าตรงจุดไหนที่ราษฎรมีความเร่งด่วนแล้วก็อยากจะขอเครื่องสูบน้ำเราไปเราก็ส่งเครื่องสูบน้ำไปสนับสนุนครับ
อย่างไรก็ตามการแก้ไขปัญหาดังกล่าว ถือว่าเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในระยะสั้นให้กับกลุ่มเกษตรกร แต่ในระยะยาวทางกรมชลประทานจะมีการแก้ไขอย่างไร เพื่อไม่ให้เกิดปัญหานี้ซ้ำก็ต้องเป็นเรื่องที่เราจะต้องติดตามกันต่อไป Highlight News รายงาน